ข่าวดีครม.แจกเงินเยียวยาโควิดเราชนะม.33 ได้อีกคนละ 2,000 บาท Ballboko สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทย PBS นะครับ วันนี้นะครับ 5 พฤษภาคมนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในการ เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในหลายโครงการเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในระยะเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับโครงการเราชนะนะครับเราจะได้รับเพิ่มอีกเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับจะโอนเข้าสัปดาห์ละ 1,000 บาทระยะเวลา 2 สัปดาห์นะครับส่วนระยะเวลาใช้จ่ายนั้นในโครงการนี้จะมีเวลาไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับส่วนสัปดาห์ที่จะโอนเงินเข้านั้นยังไม่ได้กำหนดนะครับโครงการม.33 เรารักกันเช่นกันนะครับก็จะได้ 2,000 บาทเงินเข้าสัปดาห์ละ 1,000 บาทเช่นกันนะครับวัน ที่จะโอนเงินเข้านั้นยังไม่ได้กำหนดเช่นกันนะครับมีระยะเวลาในการใช้จ่ายได้ถึง 30 มิถุนาเช่นเดียวกันกับโครงการเราชนะนะครับ ต่อมามีเพิ่มเติมของโครงการ เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 นะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินเข้าโอนเข้าในบัตรนะครับเดือนละ 200 บาท 6 เดือนนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาคมนะครับแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษนะครับ จะได้รับเงินเพิ่มเติมเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับก็คือกรกฎาคมถึงธันวาคมนะครับเช่นเดียวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต่อมาโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับโครงการนี้คาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 31 ล้านคนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขก็คือสามารถใช้ได้ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันนะครับหรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการนะครับโดยสามารถเริ่มใช้ได้ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมนะครับมีเวลาประมาณ 6 เดือนนะครับส่วนรายละเอียดในการกดรับสิทธิ์อย่างไรนั้นวันที่จะมีเมนูให้กดรับสิทธิ์นั้นยังไม่ได้ระบุนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับBallboko สวัสดีครับ